นี่ผมโอ้บ่าวปื้มมีสูตรความใหม่แบบนี้
เลยนางเป็นได้เลยนาง
โอ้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  เผ็ดเลย
เอากับทักทายสวัสดีหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวปืบคนหากินคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวปืบก็อยู่บ้านพี่น้องบ่ได้ไปไสแต่ว่านะทีมงานเฮาได้โทรมาว่าจะมาลิ้นเฮือนบ่าวปืบบ่าวปืบก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยแต่ทีมงานเฮานั่นแหละทีมงานในพันเติงเฮาสิมาหาเอาก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าภายในสิมาก็มาลิ้นมาสังสรรค์อยู่เฮือนบ่าวปืบมื้อนี้บ่ได้ไปไสเพราะว่าเฮาหักก็มาแต่ป่าพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่บ้านพักผ่อนมื้อนี้ก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องซื้อปลา2โล4มาต้อนรับ นายพรานใหญ่เพิ่นกำลังสิมาพี่น้อง ทีมงานเฮา นี่ ซื้อปลานิลมา2โล4ไว้ท่าต้อนรับนายพรานใหญ่เพิ่นมาเพิ่นกำลังมาพี่น้องเอ้ยโอ้บ่พงมาก่อนนะพี่น้องเอ
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
้ สบายดีสบายดีสบาย มามา มาเข้ามาเข้ามาทานนายพรานใหญ่เพิ่นมาตามหลังเนาะ
แม่นเพิ่นกำลังเดินทางมาอยู่พี่น้องตอนนี้ก็บ่พงมาก่อนนะพี่น้องเนาะ
โอเคโอเคโอเคมามามา มามาทีมงานนายพรานเฮามาเลยพี่น้องเอ้ย
มาดิมาดิ
นำหน้าพาทางด้วยไอ้เติงพี่น้องโอ้
มาแล้วมาพวกเมื่อหรอ
วันนี้ทีมงานเราก็มาฮอด
บ่าวผู้ไทยพี่น้อง
สบายดีคือเก่าคือเก่าเช่นเคย
บ่าวซีพี่น้องพากินพาเที่ยว
สวัสดี สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีโอ้
อาชีพพะเนียโอ้จำมือจำมือ
หักแพงกันคือเก่านายเนาะโอ้ดีใจเลยทีมงานเฮามามีบอติกพร้อมพี่น้องเอ้ย
สวัสดีสวัสดี
อ่ะใช่นะ
นี่มะม่วง
ไอ้ต้นเฮาบ่มาบ่
อ๋อไอ้ต้นกำลังมา
กำลังมาบ่
ต้นกำลังนำมานี่มา
โอ้ยยันว่าไอ้ต้นบ่มาเฮือนบ่เปิบ
นี่กำลังมาพุ่น
นี่มะม่วงมึงพยากบ่
โอ้ได้แล้วแม่
มึงชกบ่
โอ้ยแม่เพิ่นเอามะม่วงแต่สวนนี่เอาให้ในพานสีในพานเตอกิน เอาลองเบิ่ง
ขอบใจเพิ่นเด้อ
สวนของข่อยเองนี่สวนของข่อยของแท้ๆแล้วนี่
มองบ่สุกนี่พหัส
<laughs>
พหัส
โอ้ยมาลักมังมีข่อยมือเอาบัดนี้โอ้
จะบ่มก็จะจังประมาณ 2มื้อจะกิน
มก
3-4 มื้อ
คักนี่ชุกเนาะ โอ้หน่วยบักใหญ่เด้
เลิกจักโลเดี๋ยวเบิ่ง
เอาลองเบิ่งในพานใหญ่
โอ้10 กว่าโล
โอ้ หน่วยบักใหญ่ อันน่ะสิเป็นบังมีของบ่าวปือปลูกเองนี่เด้ นี่ในพานนี่โคกมันในพานนี่
เลิกเลยเนาะ
ตะกี้ นี่ลายบ่ปืบตอนมันลงหมดเหลือแต่สอง ประมาณ10ไปหน่วยแหละจงไว้ เอื้อยเพิ่นมาเอาบังมี นับเป็นเอื้อยของบ่าวปืบนะพี่น้องเนาะ ผ่านพุยก็มาพี่น้องเอ้ย
เอาสบายดีสบายดีทุกคน
มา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 หักแพงคือเก่านะ
โอ้ยเป็นเดือนแล้วได้เข้าป่าเลย
ย่านบ่
ยานนั่นแหละ
ย่านเนี่ย
โอ้ย
บ่
จะมาให้ยังเดี๋ยวอยู่ไกลมัน
บางคำข้อยก็เกรงใจแน่นะโอ้
นี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ตามเถื่อนสิเห็นได้
บรรยากาศก็สร้างสรรค์กันเล็กๆน้อยๆได้ความสามัคคีมาลิ้นมาอันนั้นแอนกันพี่น้อง นี่มีในพันพุย บ่าวไทยแดงบ่าวไทยพี่น้องครบหน้าคาตาพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาลิ้นมารวมกันเมื่อจากการขึ้นภูเข้าป่ามาก็มาพักผ่อน ป่าขึ้นป่าหลายเทื่อมันก็เมื่อยเนาะร่างกายของเราก็บ่แข็งแรงเนาะ
ทางไปเขาจูน ป่าเมื่อเลยหมอ
หมดเลยหมอเฮานายเนาะ
สองคนจูต่อดีคนดีอยู่คนสองคน ป่า เนาะ
ก็
เหลือแต่บ่หนึ่งกับบัว
อันโจรครับ
ไอ้เรื่อง
ถวยใช่เลยถวย
มื้อนั้นคันเฮาบ่ได้เห็นหวดน่ะขมังแล้วเฮาเนาะ ขมังแล้ว
อะไรบ่อื่น
ขออยากเห็นหน้า
เอาเข่าใส่มือเอาหนามใส่มือ มือไผมือมันนั่นขาด
มันเข้ามุจุดต่อช่องคนคุ้นๆหน้าอยู่แต่ว่า
นี่ได้บ่ล่ะ
คุ้น
จะเก็บคนใจ
จื้อแน่มันจื้อแน่
จื้อบ่เป็นไผ จื้อบ่เป็นไผ
จื้อแน่มันจื้อแน่
โอ้
เพราะคนใจก
คนแถวบ้านให้นี่แหละเนาะ
เพื่อ
บ้านนี่แหละ
เออเคยๆนะโอ้
ข้าลงมาว่าไปเจอ
บ่ต้นก็มาพี่น้องเอ้ยบ่ต้นก็มา
สบายดี
อ๋อสบายดีสบายดี
สบายดีมื้อนี้
โอ้สบายดีบันชวน
บ่ปืบ
อ้าว
คันบุญผู้หลาย
สบายดีได้จังมาสบายดีจังเทื่อสิมาส่งสโลมอยู่ไปสิมาได้
พวกผู้ใดนี่
โอ้
เอกกับนางเอกบ่ได้
อ่า
ตัวนี้มันเป็นคู่ด้วยนี่
พูดแล้ว
คู่แล้วเนาะอ๋อ สาวนี่ม่วนคือจังนี่
ของแต่
กินน้ำผู้สาวกะจังไดมันก็ม่วนอยู่แล้วเด้
แม่
กินน้ำกระแสบนะ
นี่ ข่อยมักชิชูข่อยมักอะไรรอนี่นี่พื้นท้องข่อยมักอะไรเบิ่งมันจะลุกเบิ่ง
ไผแน่บ่มักปืนทองน่ะ
บ่เลยพื้นทองก่อนกินหอดได้นี่
สาวน้อยวะ
บ่แม่นกินหอดตอนนั้นนะพื้นทองจำโอ้คักคือจังนี่ ว่ามาขึ้นนี่
โอ้ว่าเปิดไปก็เจอดีเนาะ คือป่า3 โลบ่ได้เลย
ตัวละโลบ่บ่ปึก
แม่นแม่น
เอ้ไปกินซอยบ่
สวยเนาะ
ใส่เอาส่งไป
คนเฮาไปใส่หมดว่ะ
รักไปเสือแล้วบ่ต้นก็เหม่อแล้วจัก เห็นหมาคนนึงก็เหม่อแล้ว
พ่อเลยคนที่งามเลย
มันตัวนี้พอเนาะ
เพราะหมายว่ามันคือหมื่นแท้วันนี้นะ
นี่เพียงใหญ่เด้ออ้ายเอ้ย
หมื่นคือกับเอียนนี่เนาะ
โอ้
บ่เลยคือเอียนและมือคือปลาที่
เนาะหมื่นคือกับปลา นี่ผมว่าเพิ่มมีสูตรความใหม่แบบนี้
เออเลยนางเป็นได้เลยนางเนาะ
สูตรไปสูตรมัน
เดี๋ยวผ่านมันนี่เป็นแปลกเนาะสมอยเนาะ เดี๋ยวเลิศเดี๋ยวผ่านผิดหวังจากผู้ชาวน้อยบ่
โทรหาผู้สาวเขาบ่ฮับ3-4สาย เงียบกิ๊บ
เมื่อกี้ยังเรียน วันนี้โทรหาเขาอีก
มาเปลี่ยนใจใหม่มักแห้งละบาด วันนึงตอนนั้นบ่ได้มัก
ยอมแล้ว
ตอนนั้นน้องยังบ่ได้มักอายปานนี้ว่ะ
วันนี้โทรหาเขาเขาบ่ฮับแบบ หน้าบูดหน้าเศร้าอยู่ เฮ้ยเบอร์มาเฮาโทรให้บ่รู้แต่เขาฮับก็มีเลย
ตัดใจได้นะ
ตัดใจแล้ว
ท่านคนหล่อในบ้านตลาดเนาะ ท่านคุยบ่เนี่ย คุย เข้ามาได้ ตอนคุยคนหากิน เป็นเข้าป่าอยู่บ่
เขาก็ได้8 เหรียญ
แต่สั่งไม่ได้อยู่เนาะมัน
เกือบเดือนนะ8 เหรียญ
อย่าเว้าติ
ต้มก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ซอยชุดเจ้าที่หยอกกันมันบอกไอ้เอาของตอนเดียวซีพี่นี่นะ
ผักหญ้าเฮาพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยสูตรนี้เอาขิงใส่คักเลยนี่เนาะ คนทางนี้ไม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินใส่ขิงใส่ข่านี่คัก
สุดยอด ลืมคลิปมื้อนี้
บ่เอาบ่ใส่น้ำบ่
ลืม
ซอยใส่ก็ได้เนาะตำดังเนาะ
อืม
เออตำเลย
ไปหอดของผม
ฮอดเด้
ยังนะ
ปล่อยเลย ตามเลย
นี่ เอามันให้มันลวกปากโลดคอมเพล็กซ์ของมันนะ
เนาะ
โอ้ยจ่ายเนาะ
อิจฉาเด้แต่ละคน
ไปเด้
ไปลอย สาวฉันน้อย ขึ้นไหม
โอ้นายพรานเพิ่นให้ค้างไว้บ่ให้คลุ่นบ่ให้หยังปะไว้นี่อ๋อ ลองเบิ่งบัดนี้
พระเฮ็ดยังอยู่น่ะ ได้มีอย่าง
สักคำนะพี่น้อง
เฮาบ่ได้มาเชิญ
เราได้กันแหละ เราบอกซอยเนี่ย ซอย น้องอีกไป
มีพาหมอยว่าปึ๊บ
มี สุดยอดป่ะ
ลอง
ไปผ่านทุยเลย
ปิดเนาะ
สั่นก่อนสั่นก่อน
ได้นั่นได้นี่
ລວມເອົາປືນລົງນີ້ກໍໄດ້ບໍ່?
ທີມງານເຮົາຄູ່ມື້ນີ້
ອໍ ລອງກ່ອນເດີ ຄັກ
ມີແຕ່ຄົນເສຍ
ບໍ່ ຜູ້ໃດສອນ
ໄປເງິມປຶບ ຫ້າມຂັບລົດ ຫ້າມຫຍັງເດີ
ມາ
ໄດ້ດັງໄຟຢ່າງດຽວ. ໂອ້ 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 ເຜັດເລີຍ.
ໂອ້ຍ ລູກຜູ້ຊາຍ ລູກຜູ້ຊາຍບໍ່ມີແບບນີ້ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເດ້. ຄັກ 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 ຄັກ.
ຕອນໃຫຍ່ຄັກອີ່ຫຼີ.
ມາແລ້ວນະ ມາທາງໃດ? ຈານອຸ້ຍຄົນໂກ້.
ໂອ້ ມາຂາຍອຶ່ງອີກເນາະ ມາຮອດບ້ານ ໜ້າບ້ານບ່າວປຶບເລີຍ. ໂອ້ ມີແຕ່ອຶ່ງ ອຶ່ງໂຕໃຫຍ່
ໄອ້ເຄິ່ງໂລປຶງ.
ໂອ້ ມີແຕ່ອຶ່ງໂຕໃຫຍ່ ອີກເຄິ່ງໂລຕົວແຫຼະ ກັນອາປະຢູ່. ແມ່ຄ້າເພິ່ນມາຂາຍຮອດບ້ານ ຮອດໜ້າບ້ານ.
10 ພັນ 20 ພັນນະ ຖ່າຍຮູບກູໄດ້ ເສຍພາສີໄດ້ຍາວ.
ນີ້ ອຶ່ງເຜົາ ອຶ່ງເຜົານີ້ມັນຢູ່ຕາມຄັນນາບໍ່ ແຖວບ້ານເນາະ?
ບໍ່ ມາຢູ່ໃນພູ ບໍ່ ອຶ່ງໂຄກ.
ອຶ່ງໂຄກເດ້ ຢູ່ໃນພູ.
ນີ້ພານໃຫຍ່ເພິ່ນລອກໜັງປາ. ສຸດທ້າຍກໍບໍ່ວິດຊິມືໄອ້ເຕີງຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະຄືວ່າເຫັນຊຶມເຫັນເຊົາຢູ່ ຄິດຮອດສາວນ້ອຍບໍ່?
ເອີ ແນວມັນແຫຼະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ໂທຫາບໍ່?
ເຮົາກໍໂທຫາ.
ບໍ່ໄດ້ໂທຫາແລ້ວ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວນ້ອຍນີ້ກໍໄດ້ ຢ່າຫຼອກ ອັນນີ້ ຢ່າຫຼອກອ້າຍເຕີງຂ້ອຍແມ້ ຢ່າຫຼອກອ້າຍຂ້ອຍແມ້ ໂທຫາ ໂທຫາໂລດ ລາວຄິດຮອດນີ້ນະ.
ຫຼອກໂລດນະ ເຮົາບໍ່ເປັນຜີດອກ.
ແມ່ ກິນສີມືເຈົ້າຄືເກົ່າເດ້ມື້ນີ້ເດ້. ນີ້ແຫຼະເປັນອ້າຍໃຫຍ່ ເສຍສະຫຼະທຸກມື້ທຸກເວລາພີ່ນ້ອງ. ຂະໜາດມື້ນັ້ນເຂົ້າປ່າ ເພິ່ນກໍຍັງເປັນຄົນປີນຂຶ້ນຕົ້ນໄມ້ງອກໆຢູ່. ໂອ້
ຄືລີກນີ້
ຄືລີກນີ້ ໃຫ້ໄອ້ຕົ້ນປີນ ໄອ້ຕົ້ນກໍບໍ່ປີນຂຶ້ນ.
ເອົາ ກໍເສຍມັນກ່ອນ
ສີມັນກ່ອນ.
ເສຍມັນກໍເສຍມັນນີ້ ເສຍໃສແຫຼະ ນ້ອງຊາຍ ພົງໃສແຫຼະ ເຮົາມາ.
ພື້ນທອງ ພື້ນທອງ.
ດຽວແປັບໜຶ່ງ.
ໂອ້ ຂ້ອຍມັກອີ່ຫຼີພື້ນທອງ ຂ້ອຍມັກອີ່ຫຼີພື້ນທອງ.
ດຽວໆ
ແມ່ ບໍ່ຕົ້ນ ບໍ່ຕົ້ນ ພື້ນທອງ ບໍ່ຕົ້ນ.
ພື້ນທອງໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ລ້າງ ບໍ່ລ້າງນະ ລຸ້ນນີ້ບໍ່ລ້າງນະ.
ເຈົ້າມັກພື້ນທອງນະ.
ໂອ້
ເປັນຄົນດີແຫຼະ ເປັນຄົນດີແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
บ่ให้ตก
น้ำลายเฮยเลย
บ่ให้ตกระแวงหลายเด้อบ่ให้ตกอกตกใจหลายการเว้ามาเป็นการหยอกอารมณ์หัวม่วน
แม่น
จะน้อยน้องๆว่าสิตกใจโอ้พาเติงนี่นะคนผู้ใหญ่จบเจือคือว่าตัวจริงตัวแดนจริงมันบ่แม่น ให้เข้าใจนำกันบ่แม่นเฮาสิหยอกตลอดหรอก
จะได้เฮาก็จากกัน
จากกัน
เหม่อไปดีกัน
จากเป็นจากตาย
มันแหละ เอานายพันเอานายพัน
นายพัน
ยกยกยกโอ้เพิ่นก็เป็นเจ้ามือพี่น้องเลย
โอ้
เพิ่นก็มักโม่อยู่ได้ เพิ่นก็มาจากต่างประเทศเพิ่นเป็นคนเลย
ถูกต้อง เอาเบิ่ง โอ้น้ำลายเหี่ยได้ค่อยนี่
โอ้เป็นตาแสบอีหลี ดู สุดยอด
อยากลองนี่
เอามาสี่ปฏิบัติพื้นทองข่อยมักเลยพื้นทองพี่น้องเลย
ต้องเอากับเหล้าไหน
พื้นทองพื้นทอง โอ้
ไอ้น้องคอจะ
เด้อคันเพื่อผู้มักพื้นทองเนี่ยแปลว่าผู้นั้นน่ะจะไปแล้วพี่น้องเลย เบิดทางด้านของเจ้า
เป็นต้นมะคุงขึ้นแล้วมัน
มันแล้วก็สูบแต่ดาวมาปึ๊บ ยังอยู่วะ
โอ้คำใหญ่
อันนั้นกระสูบไว้ พื้นทองวะ
พื้นทอง
ยังสองคน
โอ้มีกระดูกพื้นทองนี่
ยำโลด
ย้ำกระดูกอ่อนได้ กระดูกอ่อน
พื้นดอมไม่มีกระดูก
ปืนทองตัวแลนว่ามีดอก
ยำแล้วนะ
เสื้อของไข่ปลา ผู้ที่เว้าน่ะหมอปืบนี่โอ้
อย่าขลุ่นเด้อเด้ออย่าขลุ่นเด้อ
หมอปืบนี่ต้องเป็นหลานนะ
อย่าขลุ่นเด้อ
ยอด
จนในนกโปเนาะ
แต่
เดี๋ยวพันใหญ่เพิ่นแต่งกินพี่น้องขอบใจได้พันใหญ่หลายๆเบิ่งบ่เปิบก็สิลองกินคำใหญ่ๆเบิ่งดูนี่ กินซอยจำปาต้องใส่ผักกระโดดน้ำพี่น้องถ้าบ่กินกับผักกระโดดน้ำนี่บ่แซ่บพี่น้องบ้านบ่ปึบห้องนี่บัดกระโดดน้ำ เอิงสิลองกินคำใหญ่ๆอันจักบาท โอ้สิเป็นจังได๋นี่ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเนาะ แซ่บหลายลูกปากพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สีสันแล้วก็เฮฮาม่วนซื่นหลายแต่ก็ต้องขอขอบใจทางทีมงานเฮาก็ได้เสียสละเวลามาเยี่ยมยามเพื่อนของบ่าวปืบก็มาเล่นมากินต้มปลากินข้าวสามัคคีโดนๆเทื่อพี่น้องได้เจอกันได้มากินข้าวนำกัน เฮาก็คือว่าแหละเข้าป่าต่างคนก็ต่างมีเวียกบางทีก็เข้าป่าหาอยู่หากินบางทีก็บ่ได้เข้าป่าก็มีเวียกงานอื่นๆงานดอกงานดองงานทั่วไปพี่น้องรับจ้างนั่นแหละพี่น้อง หาอยู่หากินก็แบบนี้แหละพี่น้องก็ขอบใจเนาะบัดนี้บรรยากาศก็ ม่วนพี่น้องเฮฮาม่วนซื่นม่วนไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิจำได้บรรยากาศเดี๋ยว สิเก็บบรรยากาศชมพันยาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้สิพาไอ้น้องกินข้าวสามัคคีแล้วพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย มากิน มากินข้าวกินแล้ว
ครับ ได้มากินซอยจ้าปลาเงินมาเปิดเนี่ยครับ
หลายคนเลยนะม่วนเนาะ
แม่น
อารมณ์ดีเลยผ่าน
ในบ้านเขาอารมณ์ดีเนาะ
มันจะผ่านอารมณ์ดีนี่
มือเลยมื้อนี้
หนาวจะตายอยู่แล้ว
เบิกเบิกเบิกหกบ่ได้จงไว้ให้ของผู้หญิงนะบ่แบ่งไว้
ตลกมากตลกมาก
แล้วบ่กิน
ตลกมากมันซีกับบ้าน
เก้า
โอ้ยตายเลย
นายพรานอารมณ์ดีอยู่นี่เนาะนายพรานร้องเพลงให้ฟังด้วยนายพรานนายพรานร้องเพลงให้ฟังเพลงนี้ด้วย
พาเจ๊ไปกินใจโจ๊กหัวมาเป็นดอก อิ่มดิวะ เอามันคนโง่แล้ว
กินวัวกับกินปลาเนาะ กินก็แน่นละ
เอาเอาใจโจ๊ก
แล้วชายชาย
โอ้เอามาคำใหญ่ๆมึงดูจักบาทเนี่ย
เอาเด้อ
เดี๋ยวผ่านให้นิดหน่อยของได้อยู่กันนะเดี๋ยวผู้อื่นเนาะ
ในพันใหญ่เฮาอารมณ์ดีเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นหัวมันมืออยู่
ที่ว่าปาจี
<laughs> เป็นไงพันชีเป็นไง
มาเดือดดอง
มาถึงงานดองกินซอยจ้ำ
ซอยจุ
เจอซอยจุปลาเพิ่นบ่จับเลยบัดนี้
ก็ไม่ความเราแท้เลยแล้วนั่ง
ว่ามันคนโอ้โห
บ่ ไอ้ต้น เป็นไงขามาแต่เวียดนี่เป็นไงช่วงนี้อยากอันนั้นแน่ๆนิดนึง
บ่มากินมื้อนี้ก็แซ่บแล้ว
แซ่บกันแซ่บคือเก่าคือเก่าติเขานะ
คือเก่าความฮักแพงคือเก่า
อย่าว่าไปเวียดก็เพราะว่าไปเวียดเนี่ยแล้วก็อยากอันนั้นเรื่องๆห่างๆหน่อยหนึง
บ่ อันนั้นผู้สับไปเจอกิ๊กไปพา
โอ้ยพันใหญ่เฮาคักหัวคักหัวแหน่ดิเพิ่นอารมณ์ดีเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอารมณ์ดีมื้อนี้ มามามาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวซ้ำเมื่อกี้ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำทีมงานเฮาก็เมื่อยพี่น้องอ่อนเพลียพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาก็สิพากันเดินทางกลับเพื่อนกับซานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยหมดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผู้ใดมา
นี่ขอขอบคุณขอบใจหลายๆทางทีมงานเฮาที่มาเสียสละเวลามาวันนี้เขาก็จะได้เดินทางกลับ แล้วก็สิหาลูกเมียวันนี้น้องเอ้ยโอ้
สบายดี
ทีมงานเฮาพี่น้องนี่พิเศษพิเศษก็มีอ้ายใหญ่เฮา อ้ายใหญ่เฮาก็สิเดินทางกลับคือกันพี่น้อง ขอขอบใจเพิ่นหลายๆที่เสียสละมาเวลามา
มวยจีนตลอด
พี่น้องเอ้ยหลังจากที่เฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็แอนไปเฮฮามื้อซืนมื้อนี้ก็ต้องขอขอบใจทางทีมงานเฮาหมดทุกคนพี่น้องที่เสียสละเวลามาสังสรรค์เฮือนบ่ปื้มก็ขอขอบใจหลายๆพี่น้องวันนี้ก็ทีมงานเฮาก็เมื่อยจากการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาก็สิได้เดินทางกลับพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เดินทางกลับไปหาครอบครัวพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ปื้มก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกคนเลยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าและคลิปต่อไปทุกคนสำหรับมื้อนี้
ขอขอบใจบ่ปื้มเด้อขอขอบใจบ่ปื้มหลายๆ
สบายดีขอบใจเด้อนะเว้ย
ได้เรียก